คุณแพ้ เอาอะไรนี่คือเด้อคือเด้อ
สวัสดีครับ
อิ่ม
อยู่กับโกครับวันนี้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้มาฉีดยา ฉีดวัคซีนนะครับ เข็มที่2เป็นตัวของแอสตราเซเนกานะครับ ทีมงาน รู้สึกว่าความดัน <laughs> ความดันต่ำนะครับ
มันต่ำ เกมรู้สึกยังไง
เกมรู้สึกไงบ้างเกมเข็ม2
เข็มสอง
หิวเหล้าครับ
ไปถามพี่แดง
<laughs> หิวเหล้าเขาไม่ให้กิน เดี๋ยวจะถามคุณแม่มีความรู้สึกยังไงแม่มีความรู้สึกไงบ้าง
โอ้ ไม่เป็นไรดอก
<laughs> นู่น
พี่แดงรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกไงครับ
รู้สึกมันอยู่บนยอดดอย ลมเย็น
<laughs> ความรู้สึกอารมณ์เย็นแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะก็คือต้อง กินข้าวนะครับ กินข้าวมาข้าวเช้ามานะครับ เข็มที่2เนี่ยรอนานมากนะครับผมแต่ก็ โอเคครับก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน บรรยากาศ นี่ก็ รอดูอาการนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะก็รู้สึกแบบ ปวดแขนนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเข็ม2เนี่ยแอสตราเนี่ยจะมีไข้นะครับ มีไข้ลงมาเขาให้กินยานะครับ ยาพารารัดไว้นะครับ <laughs> แต่ว่าน้องสาว <laughs> ก็จะปวดหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวถามดูอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ปวดค่ะปวดแขนอยู่ตอนนี้
ปวดแขนมากนะครับ
รู้สึกปวดปวด ปวดมาถึงกกคอเนี่ยค่ะ
<laughs>
กกคอ กกคอ
มีอะไรแนะนำไหม ที่คนจะมาฉีดยาเข็ม2อ่ะแนะนำให้เขาหน่อย
อ๋อก็แนะนำว่าอย่ากินกาแฟหรือว่าอย่าดื่มสุรามานะคะจะทำให้มีผลอาการข้างเคียงค่ะ
โอเค
ก็ตามที่หมอสั่งนะคะ
ครับผม โอเคครับ กว่าจะออกมาได้นี่คือใบ สำคัญนะครับ
ใบรับรอง
นี่ สิ่งที่ ที่เรามาเนี่ยก็เพื่อสิ่งนี้นะครับเนี่ย ใบรับรองนะครับ ไปไหนมาไหนสะดวก หมายถึงว่าเราฉีดแอสตราเซเนกานะครับ เข็มที่2เราก็จะได้ใบ รับรองนะครับ นี่ว่าเราเดี๋ยวต่อไปเราจะดูอาการว่าเราจะชักหรือว่า
ตอนนี้ยังปกติอยู่
จะมี ตอนนี้ก็ปกติอยู่นะครับแต่ว่า
<laughs> ยังไลฟ์
หิวข้าวนะครับ
ยังอัดวิดีโอได้อยู่
นี่
มีคนแน่นหน้าอกแล้วเด้เมื่อกี้
น่าเห็นไหมก็มีผลข้างเคียงบ้างนะครับผมแต่ก็
เขาประกาศเมื่อกี้เนี่ย
ใครจะมาก็เตรียมตัวนะครับ กินข้าวมานะครับ งดเหล้างดกาแฟนะครับ เตรียมร่างกายให้ดีนะครับ
หมดแล้ว
<laughs>
ได้ยินไหม
โอเคครับผม
แต่ลูกชิ้นไม่งดนะจ๊ะ
ลูกชิ้นไม่งด <laughs>